สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สอง วันนี้ก็มาเรียนกับคุณครูไปอีกแล้วนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนในใบงานที่สามกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ สำหรับใบงานที่สามนะครับ เป็นเรื่องของคุณสมบัติของวัสดุนะครับ โดยให้นักเรียนนำตัวอักษร A ถึง H เติมลงในช่องว่างของวัตถุที่ทำมาจากวัสดุต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเติมตัวอักษร A ถึง H เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าอักษร A ถึง H มีคำอะไรบ้าง A กระดาษ B แก้ว C ผ้า D ไม้ E พลาสติก F ยาง G โลหะ H หิน ภาพแรกเป็นบีกเกอร์นะครับ ซึ่งคุณครูได้ทำตัวอย่างไว้ให้แล้วว่าบีกเกอร์เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ทำมาจากแก้ว แก้วอยู่ในอักษรตัว B ก็นำ B มาใส่นะครับ ต่อมาครับ เสื้อทำมาจากอะไรครับ ถูกต้องครับ เสื้อทำมาจากผ้า ผ้าก็คืออักษร B นั่นเอง ต่อไปครับ หม้อทำมาจากอะไรครับ หม้อทำมาจากโลหะ โลหะคืออักษร C นั่นเองครับ ภาพที่สี่ครับ มาโต๊ะทำมาจากวัสดุอะไรครับ ใช่แล้ว ไม้ ไม้คืออักษร B นั่นเองครับ ต่อมาครับ กล่องนม กล่องนมทำมาจากวัสดุอะไรครับ เก่งมากเลยครับ กระดาษหรือพลาสติก อักษร A หรือ E นั่นเองนะครับ ข้อนี้ตอบได้สองตัวอักษรเลยนะ ต่อไปครับ เหยือกน้ำ เหยือกน้ำทำมาจากวัสดุอะไรครับ ใช่แล้ว แก้วนั่นเองก็คืออักษร B นะครับ ต่อไปครับ ภาพฉาบ ฉาบทำมาจากวัสดุอะไรครับ ใช่เลย เก่งมากครับ โลหะ โลหะก็คืออักษร B นั่นเองครับ ภาพต่อไปครับ ถังขยะ ถังขยะทำมาจากวัสดุอะไรครับ ใช่แล้ว พลาสติก พลาสติกก็คืออักษร E นั่นเองครับ ต่อไปครับ เป็นภาพหนังสือ หนังสือทำมาจากวัสดุอะไรครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม กระดาษนั่นเอง กระดาษก็คืออักษร A ครับ ต่อไปครับ ภาพยางรถยนต์ ยางรถยนต์ทำมาจากวัสดุอะไรครับ ใช่แล้ว ยางนั่นเอง ยางคืออักษร F ครับ ต่อไปครับ ครก ครกทำมาจากวัสดุอะไรครับ เก่งมากครับ ครกทำมาจากหิน เพราะฉะนั้นหินก็คืออักษร H นั่นเองครับ และภาพสุดท้ายที่ตักขยะ ที่ตักขยะทำมาจากอะไรครับ เก่งมากเลยครับ ที่ตักขยะทำมาจากพลาสติก พลาสติกก็คืออักษร E นั่นเอง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับใบงานของเราในวันนี้ ง่ายใช่ไหมครับ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวน และ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากเด็กๆ กดถูกใจและติดตาม YouTube คุณครูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย